ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าไอ้ของสิ่งนี้มันคืออะไรกัน มันคือของขวัญ ไม่ใช่ของขวัญสิ มันคือของรางวัลจากกิจกรรม Genshin Impact ของพี่ไมค์ใจร้าวนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับว่ามันเป็นรูปยังไงกิจกรรมของพี่ไมค์ซึ่งผมเป็นผู้โชคดีนะครับที่เขาเลือก
Wow.
รอเรือเลยเหรอวะ โอเค มาข้างในนี้มันจะมีอะไร เราไปดูข้างในกันครับ โอเค มาเรามาแกะกล่องเจ้ากล่องปริศนาลึกลับอันนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ปริศนาหรอกนะจริงๆแล้ว เพราะว่าใครที่ได้อยู่ในเพจของใจร้าวก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ากิจกรรมเกนชินเนี่ย เขาแจกอะไรนะครับ โอเค มาบริษัทที่ส่งมาให้เราเนี่ยเป็นบริษัทแบรนด์ชั้นยอดนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ a m w o r d s นะฮะก็เดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ดูจริงๆ ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วล่ะนะครับ ถ้าเป็น a m w o r d s ก็น่าจะรู้จักกันดี โอเค เรามาเริ่มชำแหละกล่องกันดีกว่า จริงๆไม่ชำแหละดีกว่านะเผื่อได้ได้ได้ใช้ในอนาคต โอเค มา จริงๆเราเผื่ออันนี้ได้ใช้อีกนะครับผม โอ้ยอย่า เผื่อมันได้ใช้เป็นประโยชน์ในอนาคตก็ทำมันเบาๆเบาๆแล้วกันนะ มันไม่ถนัดว่ะ โอเค โอเคมาต่อนะครับตรงนี้ โอ้เหมือนกันอ่ะเรา เบาๆแล้วกันเบาๆเบาๆ โอเค จึ๊บ โอแค่นี้ก็ได้เลยแหละไอ้คัตเตอร์นี่มันคมจริงๆคัตเตอร์ โอ้โห กล่องตั้งใหญ่นะครับ แต่ข้างใน อยากจะเห็นข้างในก่อนเลยกันว่าเป็นยังไง อืม อืม กล่องตั้งใหญ่ <laughs> แต่ข้างใน เล็กลงนะครับ โอ้เป็นไงล่ะ อืมหือเขาใส่เจ้าตัว ที่กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ เม็ดป๊อปเเราเรียกว่าอะไรวะ โฟมหรืออะไรอย่างป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตวางคัตเตอร์ ชึบ อืม รู้สึกมันจะต้องเอาขึ้นมา โอเค ได้แล้วนะครับ อืส ยา โอเค อ่ะนี่คือกล่องที่อยู่ในกล่องอีกทีนึงนะครับ กล่องตั้งใหญ่แล้วนะเขาให้กล่องมาโคตรใหญ่เลยแต่ว่า เออ มันเล็กแค่นี้เอง เดี๋ยวนะ ขอ เอาวางไว้ข้างบนนี้แล้วกัน เพื่อความง่าย เดี๋ยวแป๊บ เอ๊ะ ใส่ผิดฝั่ง โอเค แล้วเรามาตั้งบนกล่องนึงอีกที อืม โอเค กรีดต่อนะครับ ด กรีดเบาๆก็พอ มันก็เปิดถึงข้างในได้แล้ว อ่ะ ชึบชึบ ชึบชึบโอเค อู้ อ่ะ โอเคนะครับผมรุ่นของคอมพิวเตอร์ที่ผมได้มานะครับจากพี่ไมค์ ใจร้าวนะครับ นั่นก็คือ อ่า ASUS ROG STRIX G สิบห้า นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค อ่ะ เอาออกมาจากถุงก่อน โอเค แล้วกล่องมันก็กล่องดำใช่ไหม ตามปกติของกล่อง ASUS นะครับ อ่า ดีไซน์ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ย แต่กล่องก็ทำดีนะเนี่ย ผมชอบ โอเค ไหนดูซิเปิดทางไหนวะทางนี้นะครับ อู้ เป็นเหมือนกระเป๋าใช่ไหม คล้ายๆกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตั้งปึ๊บ โอเค แล้วก็ต้องเอาลงมาใหม่ปึ๊บ มันเหมือนจะต้องเปิดฝั่งนี้นี่หว่า อ่ะ เปิดกล่องนะครับ ข้างในนี้จะมีเงินหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอ้ นี่คือกล่องข้างในนะครับ อ่า ลาย Genshin Impact นะครับผม โอ้โห เป็นลายยาเอะมิโกะนะครับผมแยะ เป็นลายแย้นั่นเองนะครับ เขาสกรีนแบบว่าสกรีนลงคอมมาเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับผม อ่า น้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับ อู้ นี่ภายในเครื่องครับนี่ด้านหลังนะเขาบอกอะไรหรือเปล่านะเนี่ย ผมอ่านแป๊บนึงนะ อ่า โอเค ไม่ได้บอกอะไรแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้บอกพวกพวกตัวสปงสเปคอะไร นะเดี๋ยวเรามาดูอ่ะผมขออนุญาตเอาขึ้นไปตั้งที่โต๊ะคอมของผมเลยละกันนะครับชืบ อ่า นี่คือโต๊ะคอมของผมนะครับ <coughs> จะเห็นได้ว่าเออ figure มันเต็มไปหมดก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ผมเป็นคนชอบเก็บ figure นะตามนั้น เอ๊ะเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตนะครับ ตรงนี้เออเดี๋ยวชืบตรงนี้มันมีลายของ ASUS อยู่ด้วย มันจะเป็นลายจางๆนะครับผมอ่ะลายจางๆของ ASUS อยู่นี้นะครับ มันโดนมันโดนนิ้วแย้กับตัวศาลเจ้าบังมาแล้วนะครับไม่เป็นไรโอเค มา ชิบ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับเออ ปึ๊บอ้าวมีผ้ากันให้อย่างดีด้วยนะครับผมโอเค ถือว่าเยี่ยมยอดไปเลย นี่ เดี๋ยวผมปิดผ้านี้ไว้ก่อนแล้วกัน มา นี่คือเครื่องของมันนะครับ โอ้อย่างที่บอกนะครับมันคือ Ryzen เจ็ดนะครับอ่าตรงนี้นะครับมันคือ Ryzen เจ็ด นะครับ Ryzen Series นะครับอ่าหกพันเหรอหกพัน Series อ่าไอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับ Perfect Warranty นะครับโอ้โหเขาเขียน Perfect เลยนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับผมจะเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ โอ้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะ เพราะว่าคอมเครื่องเก่าที่ผมใช้ในการอัดคลิปอยู่ตลอดเนี่ยมันแค่เท่าไหร่วะ ไม่ถึงร้อยเฮิร์ตซ์อะจำได้ นะครับรองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ โอ้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไฟร้อยวัตต์หรือเปล่า อันนี้แล้วก็มีตัว อ่า อะไรวะ เสียงนะครับ Double Atmo นะ โอเค Dolby Atmos พูดผิดนะฮะ โอเค ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ROG Strix G สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวเราไป <laughs> ดูรีวิวของคอมพิวเตอร์เต็มๆกันแล้วกันนะฮะ
โอเคนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวสเปคของ ASUS ROG STRIX G สิบห้า กันนะครับ อ่าก็อย่างแรกเลยนะครับ หลังจากที่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ได้มีอะไรให้เราเลยนะครับ ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันเพิ่งเริ่มแบบว่าเริ่มประมวลผลนู่นนี่นั่นเริ่มอัปเดต เริ่มอะไรอย่างนี้ใหม่หมดเลยนะครับ เหมือนแบบอ่ะ ก็เพิ่งเพิ่งแบบมาสดใหม่จากโรงงานอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าเจ้าตัวเกมนี้ไอ้ไม่ใช่กิจกรรมมันจะเป็นกิจกรรมของ Genshin เนี่ยตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ยังเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่อยู่นะครับ ไม่ได้มีลงเกมอะไรไว้ให้ไอ้สองเกมนี้เนี่ยผมไปลงมาเองนะครับ เพื่อมา test เจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เออซึ่งผล test เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ได้ดูอยู่แล้วนะครับผมโอเค มาดูที่สเปค พี ซี กันนะครับอ่าเอาข้อมูล พี ซี คุณก่อนแล้วกัน ไหนดูซินะครับนี่ครับผมตัวประมวลผลนะครับจะเป็น AMD Ryzen เจ็ด หกพันแปดร้อย เอช เอส นะครับ มี Radeon Graphics ด้วยนะครับผม สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัว RAM นะครับจะเป็น RAM เพียงแค่แปดกิกเท่านั้นนะครับ ซึ่ง RAM แปดกิกเนี่ยก็โอเคแล้วนะสำหรับในปัจจุบันนะครับ ถือว่า เล่นเกมระดับสูงๆได้ เยอะแหละนะครับผมถ้าเป็นคอมเครื่องใหม่ ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะ สิบหก เนี่ยน่าจะดีกว่าก็จริงแต่ว่า แปดกิกก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าคนที่จะมาใช้ทำงานหรือเล่นเกมที่ไม่ได้หนักหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูตัวการ์ดจอนะครับ การ์ดจอ NVIDIA นะฮะ NVIDIA เนี่ยจะเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ Laptop GPU นะฮะประมาณนี้แล้วกันเขาให้เป็นอ่า NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ก็แน่นอนแค่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยก็แรงพอแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับจะมี สี่สิบ ขึ้นมาแล้วก็เถอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สรุปราคารวมนะครับของเครื่องเครื่องนี้เท่าที่ผมไปศึกษามานะครับ อ่าเครื่องนี้เนี่ยตอนเปิดตัวรอบแรกจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งโอ้ราคาสูงใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่สัก สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน มั้งนะครับ ตามราคาท้องตลาดนะตอนนี้นะฮะเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นของเมื่อปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเจ้าตัวสเปคพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดีกว่านะครับ ก็คือ สอง เกมที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ Genshin Impact กับ Honkai Star Rail จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับผม
とよっ。
全部丸見えね。
お客さんが来たみたい。
ふふ。や。知識をあなたにも。
音が聞こえる。
もう。
それ
あっちゃっちゃもう。ひどい。
や。平気よ。乗ってる？
うん、
己を解き放つ反抗、平等、霊楽。
怖くないよ。うん、怖くないよ。
悪い子ね、おやすみ。
考えても無駄。来い。
และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในการรีวิวเจ้าคอมพิวเตอร์ ASUS ROG STRIX G สิบห้า นะครับ ก็ได้เห็นไว้แล้วแหละว่าผม test เกมอะไรไว้แล้วบ้างนะครับ ทั้ง Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้ใจร้าวมากๆเลยนะครับ ที่เลือกผมเป็นผู้โชคดีนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมได้อะไรมา เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับทำไมผมถึงได้รางวัลเจ้าตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มา ผมตอบอะไรไปแล้วพี่ไม้ถูกใจ เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ช่องเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปแนะนำตัวนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็คงจะได้ทำตามที่สัญญาไว้แล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้มากจริงๆที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์ต่างๆในอนาคตตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เราได้ทำแล้วนะ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผม